คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณโบนัสเนี่ยมาเล่ากับเราล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณโบนัสและก็เพื่อนตอนที่ไปทำงานที่ภาคใต้ แล้วก็ต้องหาที่พักกันเอง จนได้ไปเจอเข้ากับบ้านหลังนี้ครับ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก สิบห้า ปีที่ผ่านมา คุณโบนัสมาพร้อมกับเรื่องบ้านพักสี่หลัง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกันเลยครับ สวัสดีครับคุณโบนัส
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะ
ก็สบายดีครับเรื่อยๆครับตอนนี้
แอะ มีคำว่าก็
ครับผม
มีคำว่าก็แสดงว่าไม่สบายเท่าไหร่
ครับมีสุขภาพนิดหน่อยครับพี่ยังยังยังเข้าเข้าออกโรงพยาบาลอยู่
เอ้ย ต้องดูแลเยอะๆ ดูแลตัวเองดีๆเลยนะ
ครับ ครับ
เออ นะครับ อย่าขาดตกบกพร่องเรื่องสุขภาพ อันนี้สำคัญมากๆ
ครับผม
นะครับ มาคุณโบนัส เราคุยกันมาบ่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะ รู้มือกันอยู่
ได้เลยครับ
เรื่องนี้เนี่ยจะพาเราย้อนกลับไปเมื่อ
ครับผม
สิบห้า ปีที่แล้ว
ประมาณสิบห้าสิบหกปีก่อนครับเนื่องจาก
อืม
เอาเลยนะพี่เนาะ
ได้เลย
ก็เนื่องจากเมื่อประมาณสิบห้าสิบหกปีก่อนเนี่ยเออผมกับเพื่อนเนี่ยได้รับงานที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้นะครับเป็นจังหวัดที่ติดทะเลเนี่ยครับพี่
ครับ อืม
ก็เพื่อนผมเนี่ยชื่อเอ่อคุณบอยนะครับผมก็เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนรับงานก็คือพวกเราเดินทางไปถึงที่นู่นเนี่ย
ครับ
ประมาณช่วงเย็นก็เข้าไปคุยเรื่องงานคุยเรื่องอะไรเสร็จปัญหาคือที่พักเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าให้จัดหาเอาเองแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเอ่อเงินเอาไปให้
อืม อืม
ก็คือจะไปจ่ายค่าค่าค่าที่พักให้ก็คือเราต้องพักอยู่ที่นั่นหนึ่งเดือนครับพี่แจ๊ค
ครับ
ทีเนี้ยเอ่อพี่บอยเนี่ยเขาก็นั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะไปนอนไหนกันดีอะไรแบบนี้ฮะ
อืม อืม
แกก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อพี่มีเพื่อนอยู่ที่นี่เป็นรุ่นพี่ชื่อพี่ยุทธ
ครับ
เปิดโรงแรมอยู่เราก็เลยโอเคก็เลยเดินทางไปหาพี่ยุทธกันเนื่องจากผับกับที่พักเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากพี่แจ๊ค
อืม
มันจะอยู่ใกล้ๆกับชายหาดเลยครับ
ครับ
ตัวผับกับตัวที่พักก็คือเราก็ไปหาแกที่พักก็คือขับเข้าไปในซอยประมาณสักสองร้อยเมตรพี่
ครับ
แล้วก็อีกสองร้อยเมตรเนี่ยมันจะมันจะถึงชายชายทะเลเนี่ยครับก็คือพอเราเข้าไปที่พักเนี่ยพี่แจ๊คก็คือมันจะมีลานจอดรถปกติครับแต่ว่าเป็นโรงแรมที่ไม่ได้ใหญ่มากพี่
อืม ครับ
ประมาณสองสองตึกอะครับตึกสองตึกสองคูหาเป็นโรงแรมแต่ด้านข้างเนี่ยมันจะมีเป็นเอ่อประตูไม้พี่แจ๊คใหญ่ๆเลยปิดไว้แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเหมือนประตูบานเลื่อนให้ให้เข้าไปในข้างในได้
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรเห็นพี่เอกเนี่ยก็เห็นพี่ยุทธเนี่ยกำลังเอ่อ ตกแต่ง
ครับ
มันเหมือนกับชั้นล่างเนี่ย เหมือนเขาปิดปรับปรุงอยู่หรืออะไรสักอย่างพี่
อืม
ก็คือ เขา ชั้นล่างตรงนั้นน่ะมันจะเป็นโซนเกี่ยวกับนวดฝ่าเท้าอ่ะพี่แจ๊คก็คือเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพี่
อืม ครับ
มันก็จะมีนวดตัวนวดฝ่าเท้าก็คือเขาก็กำลังตกแต่งตกอะไรอยู่เราก็เลยไปเจอแก อ่าก็เลยทักทายแกแกบอกว่าเฮ้ยพอดีโรงแรมพี่ปิดปรับปรุงแต่ทีเนี้ยเอางี้
อืม
เอ็งเห็นกำแพงไม้นั่นไหมรั้วไม้เราก็เลยบอกว่าอ๋อเห็นพี่ เออเดี๋ยวเอ็งเปิดประตูนะแล้วเอ็งเอากุญแจห้องเบอร์สี่ไป แต่ห้องแรกไม่ต้องยุ่งนะห้องแรกห้องแฟนพี่
อืม
อ่าโอเคหลังจากนั้นมาเราก็โอเคแต่เราก็เห็นแกตกแต่งอะไรอยู่งั้นอยู่กับลูกน้องอีกประมาณสองสามคนเราก็เดินไปกับเอ่อ เพื่อนผมพอเปิดประตูมาพี่แจ็ค พี่แจ็คต้องนึกถึงอ่าไอ้นี่ครับ เออเคยเห็นไม้ไผ่ที่มันปักลงปักลงมาทำเป็นรั้วพี่
เคยเคย
แล้วมันมันจะมีช่องมันสามารถมองเห็นได้เป็นรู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 อะไรเงี้ยมันมันจะมันจะช่องมันจะไม่ติดกันเยอะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
เราจะมองเห็นเป็นด้านในเรามองเห็นเป็นคล้ายๆแบบบ้านไม้น็อกดาวน์อ่ะพี่
อืม
เป็นทรงรีสอร์ทอ่ะ อ่าแล้วก็จะมีทางเดินตรงกลางเราเปิดเข้าไปเราเจอบ้านหลังแรกก่อนเลย
ครับ
แล้วเราก็เดินเลี้ยวมาทางขวานิดนึงก็จะเป็นทางเดินตรงยาวไป
อืม
ตัวบ้านพักนะครับมันจะเป็นสลับฟันปลาพี่คือห้องเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นห้องของแฟนที่ที่ยุทธ ถัดมาเป็นห้องเบอร์สองก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ห้องเบอร์สามก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งห้องเบอร์สี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งคือผมต้องเดินไปสุดทางเดินเลย
อืม
เพื่อจะไปดูห้องเบอร์สี่ ผมต้องบอกก่อนว่าโรงแรมเนี่ยมันมีกำแพงล้อมกั้นหมดเลยพี่แจ็ค
อืม
เหมือนเป็นที่ส่วนตัวของเขาเลยครับ
ครับ
และพอ ห้องเบอร์สี่เนี่ยที่เราเดินไปเรื่อยๆเนี่ย บรรยากาศของแต่ละห้องมัน พี่แจ็คนึกถึงไม้ไผ่ที่มันแบบสูงๆแล้วมันแบบ มันวังเวงอะพี่เสียงของของบ้านอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันถูกปิดแบบนี้
อืม อ่าอ่า อืม
หรือเป็นเพราะว่า ช่วงนั้นมันอาจจะเป็นพวกเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
ผมก็เดินเข้าไปที่ห้องเบอร์สี่ก็ไม่มีอะไรพี่แจ็คก็คือเหมือนกับบ้านน็อกดาวน์ทั่วไปก็คือจะมีระเบียง
อืม
เปิดประตูห้องเข้าไปก็จะมีที่นอนสองสองสองที่นอนก็คือจะไม่มีเตียงนะครับ
ครับ
มันจะเป็นฟูกเลยพี่ อย่างละสามฟุตครึ่งสองที่นอน
อืม
ผมกับบอยก็โอเคนอนคนละฝั่งกัน ก็ไม่มีอะไรพี่บรรยากาศผ่านไปแต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ
อืม
พอพวกพวกเราเดินออกมาจากห้องเบอร์สี่เนี่ยเรามองไปทางทางด้านหลังโรงแรม
อืม
เรามองไปเจอประตูเหล็กประตูหนึ่งพี่แจ็ค
ครับ
ประตูเหล็กที่มันสามารถที่จะดันไปด้านหลังแล้วผมก็เลยพยายามมองด้านหลังว่า
อืม
อ๋อน่าจะเป็นป่าที่แบบที่ทิ้งขยะอะไรแบบเนี้ยพี่
ครับ
เราก็ไม่ได้สงสัยก็เดินออกมา เดินออกมาก็ไปหาจะไปหาข้าวกินก็ไปทักทายพี่ยุทธ พี่ยุทธบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวกัน พอดีเดี๋ยวพี่จะไปเอาป้าย ป้ายที่ทำร้านนวดนะพี่แจ็ค
อืม
คือเขาสั่งป้ายไว้ที่เป็นป้ายผู้หญิงนะพี่คือเขาวาดรูปผู้หญิงไว้ ก็โอเคไปกับแก เสร็จก็ไปแกไปถึงนู่นก็รับภาพมาแล้วก็เอาภาพเนี่ยขึ้นท้ายรถมาโดยที่ไม่ได้เปิดภาพดู
อืม
ก็ขึ้นท้ายรถมาเรากินข้าวกันเสร็จเรากลับมาอีกทีก็ประมาณเกือบจะค่ำแล้วพี่แจ็ค
อืม
ตอนนั้นก็คือกลับมาเกือบจะค่ำแล้ว พอกลับมาถึง พวกเราก็ช่วยกันแกะเพราะเนื่องจากตอนนั้นคนงานเหลือคนเดียวก็ช่วยช่วยกันแกะช่วยกันทำพวกเราเพราะว่าพวกเราก็โอเคไหนๆก็มาแล้วก็เลยช่วยกันทำพอแกแกะรูปมาพี่แจ๊คแกเห็นรูปแกเอารูปนั้นไปฉีกแล้วเผาทิ้งหมดทั้งสองแผ่นเลย
อืม ครับ อืม
ผมก็ตกใจเอ้า คือถ้าไม่ถูกใจทำไมถึงไม่ไม่ไปบอกให้ช่างเปลี่ยนใหม่ด้วยแบบนี้
ครับ
แกก็เผาทิ้งเลย ในระหว่างนั้นน่ะคือ ตัวของพี่บอยอ่ะ ที่ไปกับผมแกก็เห็นว่า ภาพภาพภาพหนึ่งที่มันยังไม่ทันได้เผาทิ้งอะพี่
อืม
การวาดภาพอะถ้าเป็นร้านนวดทั่วไปอะพี่แจ็ค
อืม
มันก็ต้องใช้ผู้หญิงสวยๆใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่อันเนี้ยภาพผู้หญิงเป็นตาเศร้าพี่แจ็คแล้วมีน้ำตาไหลออกมา
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะผมผมก็ทำไม่ทันได้เห็นภาพนั้นแต่พี่บอยอะเห็นแล้วพี่บอยบอกว่า เฮ้ยทำไมเขาเขาวาดภาพแบบนี้วะร้านนวด
อืมมันต้องเออทำไมต้องมีภาพเศร้าๆอยู่ในร้านนวด
เออแล้วก็ไอ้ป้ายมาสาดอ่ะ
เออ
มันก็โอเคนะป้ายมาสาดมันก็ใช่แต่ไอ้ภาพผู้หญิงที่ประกบสองภาพอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ทำไมมันภาพมันเศร้าอ่ะคือแต่ผมไม่ทันได้เห็นจังหวะจะทันได้เห็นก็คือพี่
ครับ
พี่ยุทธเนี่ยเผาทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
เราก็เลยบอกพี่ยุทธว่าพี่ทำไมไม่ไปเปลี่ยนภาพอ่ะ แกบอกว่าไม่เอาไม่เอากูไม่ชอบ
ครับ
คือก็คือจากจากอารมณ์ดีกลายเป็นอารมณ์เสียไปเลยพี่
อืม
แล้วเขาก็เลยว่าเออกูฝากโรงแรมก่อนนะ พี่พี่อาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดสักอาทิตย์สองอาทิตย์
อ่า
พวกเองก็ ฝากดูพื้นที่ให้พี่ด้วยแล้วกัน ผมก็เลยว่า เอาแล้วพี่จะทิ้งโรงแรมทั้งหมดนี้ไว้เลยเหรอ แกบอกว่าเออเออแต่ว่าไออาคารเนี่ยพี่ปิดไว้เดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาตกแต่งใหม่
อืม อืม
เออพอดีพี่เสียอารมณ์พอแม่งทำป้ายผิด
ครับ
อ่าผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรพวกเราก็กลับเข้าไปนอนแล้วก็กลับไปทำงานกันพี่แจ็ค
อืม
คืนแรกเนี่ย เรากลับมาถึงเนี่ย ผมก็อาบน้ำอาบอะไรเสร็จ
อืม
ก็ระหว่างที่นอนผมก็หลับไปแล้วพี่ เอ่อ พี่บอยเนี่ยมาเขย่าตัวผมประมาณสักตีสี่แกก็เขย่าเรียกผมเฮ้ยนัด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 
อืม
ตื่นมาตื่นตื่นมาตื่นมาตื่นมาคุยกับกูก่อน
อ่า
ผมก็เลยบอกว่ามีอะไรพี่ ตะเกียบกูฝันเห็นผู้หญิงเว้ย
อ่า
บอกผู้หญิงแบบไหนพี่ ผู้หญิงหน้าตาดีอ่ะ มานั่งอยู่ปลายเตียงกูปลายที่นอนอ่ะ
ครับ
แล้วเอานิ้วชี้เขาอะเคาะที่พื้น ก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกแบบเนี้ย
อืม
โดยที่ไม่พูดอะไร แล้วแกก็พยายามจะมองพอกำลังจะลุกขึ้นไปถามว่ามีอะไรค
ครับ
ือผู้หญิงมันก็หายไป
อืม
ผมก็เลยบอกแกว่าคิดมากเปล่าพี่ บางทีเราอาจจะแบบฝันอาจจะเป็นแบบเจ้าที่แถวนี้หรือเปล่าเราเรายังไม่ได้ไหว้เจ้าที่ด้วยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ผมก็เลยอ่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไหว้เจ้าที่กันเพราะเรามานอนเราเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่ไหว้อะไรแบบเนี้ย
อืม
อ่าโอเคเราก็ไหว้เจ้าที่ผ่านไปวันนั้นเราก็ไปทำงานกันพี่แจ๊คปกติ พอไปทำงาน ทำงานเนี่ยพี่บอยเนี่ยจะกลับก่อนผมเพราะเนื่องจาก
อืม
ตอนนั้นเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยสถานบันเทิงมันยังปิดประมาณตีสี่ตีห้าพี่
อืม
พี่บอยเนี่ยเปิดเปิดเพลงเสร็จก่อนประมาณตีสองก็จะกลับมาที่ที่พักก่อน
ครับ
อ่าพอจังหวะกลับมาก่อนเนี่ย ผมก็จะกลับประมาณตีสี่กว่า
อา
กลับมาแกไม่นอนพี่แจ๊คแกนั่งอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านพี่
ครับ
แกบอกว่าไอ้บ้านหลังที่สามอ่ะคือแกได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่
อืม
ทีเนี้ยพอจังหวะที่แกไปเคาะประตูเรียกอ่ะ แล้วบิดลูกบิดเข้าไปอ่ะพี่แจ๊คมันไม่มีคนพี่แต่แกยืนยันว่าแกได้ยินเสียงเหมือนคนอาบน้ำคนอะไรอยู่ข้างในนั้นอ่ะ
อืมๆ ครับ
ยังบอกว่า กูก็นึกว่ามีคนอื่นเข้ามานอนคือกูก็อยากจะรู้ว่า
อืม
ไอ้ข้างในมันมีใครอยู่ไหมคือกูจะได้มีเพื่อนหรือว่ามีคนมาพักอะไรแบบเนี้ยพอเปิดเข้าไปแกไม่ได้ยินไม่มีเสียงอะไรเลย
อา
น้ำในห้องก็พื้นแห้งหมดพี่
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า หรือมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้เรานั่งคุยกับแก
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่คิดมากก็คือกลับเข้ามานอนที่โรงแรม นอนที่ห้องเราต่อ เหมือนเดิมเลยพี่ประมาณตีสี่ตีห้าพี่บอยปลุกผมอีก
อืม
บอกเฮ้ย คนนี้เข้ามานั่งข้างหัวเตียงกูเลยว่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เคาะพื้นเหมือนเดิมเว้ย ผมก็เลยคิดในใจว่า เฮ้ยหรือว่าเราไปนอนทับที่เขาหรือเปล่าวะ
อืม ๆ
หรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนห้องอะไรแบบเนี้ยเพราะในความรู้สึกอ่ะ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเออหรือว่าเราเราอันนี้มันเป็นที่นอนเขาหรือเปล่าวะตอนนั้นเราคิดไปถึงเรื่องที่แบบ
อืม
เออเราไปนอนพักโดยที่เราไม่รู้ประวัติของโรงแรมเลยพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็โอเค
อืม
ก็เลยโทรหาพี่ยุทธพี่ยุทธพี่ที่นี่มีอะไรปะ
ครับ
แกบอกว่าก็ไม่มีอะไร แล้วก็เลยพี่บอยก็ถามว่าแล้วทำไมพี่ถึงปิดโรงแรม
อืม
บอกว่าอ๋อพอดี โรงแรมมันไม่มีคนพักกูก็เลยปิดทีเนี้ยกูก็เลยแบบ
อืม
พยายามจะปรับปรุงโรงแรมให้มันดู ดูทันสมัยขึ้น
ครับ
ดูมีอันนู้นนี่นั่นเขาก็พูดไปเรื่อยพี่ เราก็โอเคไม่เป็นไร
อืม
จังหวะนั้นเราก็เคยเดินออกไปก็ทำงานปกติเหมือนเดิมที่อีกวันถัดมา
ครับ
พอวันวันที่สี่ที่ห้าของการทำงานเนี่ย บอยเนี่ยก็คือกลับมาเหมือนเดิมพี่กลับมาค่ำ
อืม
เขาเปิดประตูมาพี่แจ็คเขาเห็น บ้านหลังแรกอะที่เป็นบ้านของแฟนพี่ยุทธจะเปิดไฟ
ครับ
ทีนี้เขาก็โล่งละอ้าวโอเคแฟนพี่ยุทธมา
อา
เขาก็เลยอาจเจอแฟนพี่ยุทธนั่งอยู่ข้างหน้าบ้านซึ่งแฟนพี่ยุทธเนี่ยเขาจะมีโต๊ะญี่ปุ่นอยู่พี่
อา ครับ
ไอ้โต๊ะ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 ญี่ปุ่นเล็กๆอ่ะเขาก็จะนั่งอยู่ แต่นั่งเฉยๆนะพี่แจ็คนั่งไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
คือนั่งนั่งนั่งแบบนั่งเหม่อ พอพี่บอยเดินมาทักบอกก็คือยกมือสวัสดีกัน
ครับ
บอกว่าพี่สวัสดีครับผมชื่อบอยครับเป็นเพื่อนของพี่ยุทธ คือผมมาอาศัยพักอยู่ที่ห้องเบอร์สี่ถ้ายังไงผมเสียงดังหรือว่ามีอะไรไงก็ตักเตือนกันได้นะครับ
ครับ
อะไรแบบนี้ พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะผมสมมุติว่าชื่อพี่บีแล้วกันแกก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคพี่ก็สงสัยอยู่ว่าใครมานอนเพราะว่าพี่เพิ่งกลับมาเมื่อคืน
อืม อืม
อ่าก็โอเคพี่ผมก็โอเคไม่มีอะไร ผมเป็นคนกลับมาตีสี่ผมก็เลยกลับมาพี่แจ็ค พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยจังหวะที่ผมเปิดประตูเข้ามา
อืม
คือไอ้ช่องลอดที่มันเห็นนะพี่แจ็ค ที่เป็นไม้ไผ่อะครับ
อืม
ผมเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งอะพี่นั่งค่อมหัวพี่บีอยู่
อา
ผมก็เลยรีบเดินไปเพราะตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักพี่คนนี้นะแต่ผมแค่อยากจะรู้ว่าทำไมเขานั่งซ้อนกันแบบนั้น
ครับ อา
ผมก็เลยรีบเดินอ้อมไปเพื่อจะเข้าด้านหน้าบ้านผมก็เห็นพี่ผู้หญิงคนนี้นั่งคนเดียว แต่ไอ้เงาอีกคนนึงหายไปแล้ว
อืม
ผมก็เลยตกใจหรือผมตาฝาดตอนนั้นนะ
ครับ
ผมก็เลยบอกผมก็เลยยกมือหวัดดีหวัดดีครับพี่บีก็คือ เอ่อผมมาอาศัยนอนอยู่นี่หนึ่งเดือนเดี๋ยวยังไงก็
อืม
มีอะไรก็เรียกใช้ได้นะอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็เป็นคนค่อนข้างมีอายุแล้ว
อืมอืม
ก็เลยว่าถ้ามีอะไรเรียกใช้ได้นะพี่ซื้อคงซื้อของอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร นอนพักให้เต็มที่นะ เดี๋ยวถ้าพี่มีอะไรจะเรียกจริงๆ
อืม
พี่คงได้เรียกอยู่แล้วแหละ
ครับ
เดี๋ยวจะเรียกให้ช่วย
อา
ผมก็โอเคก็โอเคนอน คืนนั้นพี่แจ็คผมฝันกลับมานอนเสร็จผมฝัน
อืม
รอบนี้ผมฝันเอง ผมฝันว่าในฝันนะพี่ผมเดินเข้าไปที่บ้านหลังที่สามพี่แจ็ค ไม่รู้เดินไปทำไมเหมือนกันในฝันก็คือเดินออกจากห้องหลังที่สี่หลังไปหลังที่สาม
ครับ
พอปิดประตูไปอ่ะ ผมเห็นเตียงด้านในอะครับที่ชิดกำแพงเนี่ย เห็นมีคนนอนอยู่แต่เท้าโผล่ออกมา
อืม
ผ้าห่มเนี่ยคลุมหน้าไว้
อืม
คลุมในช่วงครึ่งตัวไว้แต่สังเกตข้อเท้าว่า น่าจะเป็นผู้หญิงเพราะว่ามันมีกระดิ่งอะพี่
ครับ
มีสร้อยข้อเท้าที่เป็นกระดิ่ง
อา
เราก็เรียกว่าเราก็เลยเรียกเออพี่ครับ พี่ ในฝันนะนะพี่ เขาก็นอนสั่นพี่แจ็ค
อา
ผมก็เลยว่าพี่พี่เป็นไรป่ะครับไม่สบายหรือเปล่าอันนี้อันนี้ในฝันนะพี่ พอจังหวะที่ผมกำลังจะเดินเข้าไปใกล้อะพี่ผมก็เลยค่อยๆดึง
ครับ
ผ้าห่มเขาอะที่คลุมอยู่อะออกพี่แจ็ค จังหวะที่ดึงออกพี่เหมือน เหมือนคอเขาช้ำไปหมดเลยแล้วเขาก็ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม อืมอืมอืม
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยอย่างเงี้ยคือพูดดังๆผมก็เลยสะดุ้งตื่นมาผมตกใจพี่แจ็คจังหวะที่สะดุ้งตื่นอ่ะพี่บอยมันนั่งรอก่อนแล้ว
ครับ
มันบอกว่าเชี่ยกูฝันร้ายผมบอกว่า
อืมอืมอืม
ผมก็ฝันร้าย
ครับ
เออทีเนี้ยก็เลยคุยกันพี่บอยว่างั้นมึงเล่าก่อน
อืม
ผมก็เลยว่าผมไปบ้านหลังที่สามมา แล้วแกก็เลยสวนว่าใช่ผู้หญิงนอนห่มผ้าป่ะ
อืม
บอกเออใช่พี่แล้วพี่ฝันเหมือนกันเหรอเออ เอาไงดีวะ ผมก็เลยรอตอนเช้าเดี๋ยวจะไปถามพี่บีว่า
ครับ
มันมีอะไรหรือเปล่า มีห้องเบอร์สามมันมีอะไรไหม
อืม
ก็คือพอเดินมาตอนเช้าเนี่ยก็ไม่เจอพี่บีห้องล็อกประตูไว้
ครับ
ก็เลยคิดว่าอ๋อใส่พี่บีไปข้างนอก พวกเราก็เลย โอเคพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นก็มาถาม
อืม
เราก็ออกไปทำงานตอนออกไปทำงานก็ยังไม่เจอพี่บีพี่แจ็ค
ครับ
ก็เลยออกไปทำงานก็เลยพยายามติดต่อพี่ยุทธพี่ยุทธก็ไม่รับโทรศัพท์
อืม
ผมก็ยังไปทำงานเหมือนเดิมก็ตอนระหว่างนั้นเราอยู่อยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะพี่ก็กลับมากลับมาวันนั้นกำลังจะถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นพี่บีเจอพี่บีนั่งอยู่พอดี
อืม ครับ
พี่บอยเดินเข้าไปถามก่อน พี่บี ผมถามจริงๆนะ ที่เนี่ยมีอะไรเปล่าพี่ พี่บีบอกว่ามีฝันเห็นอะไรเหรอแกก็ถาม ผมเห็นห้องเบอร์สามอ่ะ
อืม
เหมือนมีผู้หญิงนอนอยู่ไหมพี่ แกบอกว่า มันเคยมี
ครับ
แต่ตอนนี้เขาย้ายที่นอน
อืม
ผมก็เลยบอกว่า คือย้ายกลับไปบ้านหรืออะไรเงี้ยเหรอพี่บอยพี่บอยก็เลยถาม บอกใช่ อ่าโอเคแกก็พูดเย็นๆเลยพี่
ครับ
เราก็ไม่อยากถามต่อพี่บอยแกก็บอกแกไม่อยากถามต่อแกก็เลยเดินกลับไปห้องทีนี้ผมกลับมาก็เจอแกนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมก็ทักทายหวัดดีก็ไม่ได้คุยอะไรทีนี้พี่บอยก็นั่งรอในห้องแกก็คุยให้ผมฟังว่าเฮ้ยตะเกีย
อืม ครับ
กูถามพี่บีละพี่บีบอกว่ามันเคยมีคนนอนเว้ย
อืม อืม
เออหรือว่าเราคงจะจินตนาการเขาไปเองอะไรแบบนี้มั้ง อืม จังหวะนั้นก็คือนอนหลับไปพี่แจ็ค ทีเนี้ยพี่บอยฝันอีกพี่
ครับ
เหมือนเดิมพี่แจ็คปลายเท้าแล้วผู้หญิงก็เคาะ
อา
เคาะพื้นนะพี่ จังหวะที่เคาะพื้นอ่ะพี่บอยก็เลยสะดุ้งตื่น
ครับ
แล้วก็เรียกผมพอเรียกผมเสร็จเฮ้ย กูว่าที่พื้นมันต้องมีอะไรวะ
อา
คือสรุปพอเราไปดูพื้นไม้พี่แจ็คมันมีอยู่ช่องหนึ่งพี่
ครับ
มันสามารถงัดขึ้นได้
อืม
พอเรางัดขึ้น
มันเปิดมันเปิดได้เหรอ
ใช่พี่
เฮ้ย
พอมันเปิดขึ้นมาพี่แจ็คมันเหมือนเป็นช่องลับอะพี่
อา
มันมีกระเป๋าสตางค์มันมีรูปถ่ายมันมีจดหมาย
อา
แล้วรูปถ่ายพี่แจ็คพี่บอยยืนยันว่ามันเป็นรูปเดียวกับผู้หญิงที่ร้องไห้
อืมครับ
แล้วจดหมายพี่พอเราอ่านอะ เหมือนกับผมก็ต้องขอโทษนะเหมือนกับเขาเป็น เอ่อ
อืม
คนต่างด้าวพี่ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านเรา
อืมอืม ครับครับ
คือภาษาไทยอาจจะไม่แข็งแรงอะ
อา
แต่จับใจความได้ว่า เขียนถึงพ่อแม่ว่าแม่
ๆอา
พ่อกับแม่หนูคงไม่ได้กลับบ้านแล้วนะ
อ๋อ
ทำไมคนที่นี่ใจร้ายกับหนูจังเลย
ครับ
ถ้าพ่อแม่เห็นจดหมายนี้หนูไม่ได้อยู่แล้วนะ
อืม
หนูคงจะต้องขอลาพ่อแม่แค่นี้ หนูคงจะทนไม่ไหวแล้วอ่านประมาณนี้แต่ยาวกว่านี้พี่
อืมๆๆ
ผมก็เลยเก็บจดหมายกับรูปถ่ายแล้วก็กระเป๋าสตางค์ที่มีบัตรประจำตัวของเขาอะ
อืมอืม
ที่เป็นบัตรของของประเทศนู้นนะพี่
ครับ
ก็คือเก็บมาแล้วก็มีเงินอยู่ประมาณ ไม่ถึงสองร้อยบาทในกระเป๋า
ครับ ครับ
ก็เก็บมากะว่าเดี๋ยวจะต้องถามพี่บีให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้ พอเราไปหาพี่บีพี่พี่บีก็ไม่อยู่บ้านโทรหาพี่ยุทธก็ไม่รับสายไม่ตอบกลับไม่อะไรเลย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมสองคนเคว้งมากคือไม่รู้ว่าที่ที่เราอยู่อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คนอ่ะเราก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้น
อืม
คือก็เลยถือกระเป๋าสตางค์ถืออะไรไปเนี่ยถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า เคยเห็นน้อง เคยเห็นผู้หญิงคนเนี้ยเมื่อประมาณไม่ถึงเดือนนี่เองนะเขาก็ยังมานั่งกินข้าวอีกนี่นะ
อืม
ผมก็เลยว่า แล้วแล้วลักษณะเขาเป็นยังไงครับเขาซึมเศร้าเขาอะไรไหม
ครับ
ก็เลยบอกว่า ก็ไม่ซึมเศร้านะแต่ว่าเหมือนกับเขาไม่มีเพื่อน
อืม
อืม แต่เท่าที่พี่รู้นะอันนี้คือคือเขาเมาส์กันนะพี่
ครับ
เท่าที่พี่รู้นะ เหมือนเขามีอะไรกับเจ้าของโรงแรมเนี่ย
อืม
เราก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคโอเคถ้างั้นถ้างั้นผมไม่ถามต่อดีกว่าผมผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องเรื่องของเขาอะไรแบบเนี้ยก็คือไม่อยากรู้ละ
อืม ครับ อืม
ก็เลยโอเคอาจจะเป็นแบบแฟนหรือเป็นกิ๊กพิยุทธ์อะไรอย่างนี้โอเคผมก็ไม่ได้ถามต่อ
ครับ
ก็เลยกลับมาพี่แจ็ค กลับมาก็เลยเจอพี่บีก็เลยเอากระเป๋าสตางค์เนี่ยไปถามพี่บีบอกว่า พวกเธออยากรู้เหรอว่าเขาอยู่ไหนกัน
อืม
เอางี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปดู
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเอาโอเคแต่ผมมาสะกิดใจพี่แจ็ค พรุ่งนี้พี่จะพาไปดู คือเขาไม่ได้กลับบ้านเหรอ
อืม อืม
ในความรู้สึกผมอะ
อืม
แล้วเขาอยู่ไหนอะ ก็เลยกลับมานอนคาใจพี่แจ็ค
ครับ
ทีเนี้ย พี่บอยฝันเหมือนเดิมพี่ พี่บอยฝันว่าเจอน้องคนเดิมที่เป็นรูปเดียวกันในกระเป๋าสตางค์อะ
อืม
พาเขาเดินไปที่ประตูเหล็กพี่แจ็ค
อืม ครับ
แล้วน้องเขาก็ทะลุหายประตูเหล็กไปเลย
อืม
ระหว่างนั้นน่ะ พี่บอยสงสัย ก็เลยตะโกนถามว่าเฮ้ย คือเป็นใครทำไมถึงเดินแบบหายทะลุในนี่ในฝันนะ
อา ๆ
เออเราก็สงสัยพี่พี่พี่บอยก็เลยปลุกผมบอกเฮ้ยหนักประตูเหล็กแม่งต้องมีอะไรชัวร์
อา เออ
เราก็เลยโอเคแม่งไม่ชอบมาพากลละ
ๆโอ๊ยระวังคำสบถนะคุณโบนัส
โอ้ยโอ้ยโอเคครับพี่
ครับ
เราก็เลยคิดในใจว่าเออโอเคไม่ไม่ชอบมาพากลละ
อืม อืม ๆ
เราก็เลยโอเคเดี๋ยว เราไปถามพี่บีเลยให้ชัวร์ๆว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ครับ
กับที่นี่หรือกับผู้หญิงคนเนี้ยที่อยู่ในรูป
อืม
เวลานั้นประมาณหกโมงเช้าพี่แจ็ค
ครับ
ผมเนี่ย กับพี่บอยเนี่ยเข้าไปขอ
อืม
พี่บีบอกว่าพี่บี พี่บีเปิดประตูเหล็กข้างหลังให้หน่อยได้ไหม
ครับ
ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า พี่บีบอกว่ากุญแจตอนนี้ไม่มี
อืม
จะมีก็คือพรุ่งนี้ ผมก็เลยอ่าโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก็ได้พี่
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเปิดให้ผมดูใช่ไหม
ครับ
บอกใช่ อ่าโอเค ถ้างั้นโอเคไม่เป็นไรเราก็ไปทำงานกินข้าวตามปกติเลยพี่
อืมอืม
คืนนั้นก็ยังไปทำงานเหมือนเดิมปกติ ทีเนี้ย พี่บอยกลับมาก่อนผมเหมือนปกติทุกวันพี่แจ็ค
อืม
เจอพี่บีพี่บีบอกว่าไป เดี๋ยวพี่พาไปดู
อืม
ถือโทรศัพท์มือถือมาไหม
อืม
ถือมาครับ โอเค
อืม
พี่บีบอกว่าเธอเข้าไปหยิบกุญแจข้างในห้อง
อืม
พอเข้าไปหยิบกุญแจเสร็จ ก็เดิน คือพี่บีว่าให้ให้คุณเดินนำไปเลยเดี๋ยวพี่เดินตาม
อืม อืม
พอเดินตามเสร็จก็ไขประตู
ครับ
แล้วก็เปิดเข้าไปพี่แจ็คมันก็เป็น ที่โล่งๆอะพี่เหมือนกับเป็นป่าพี่
อืม
แต่มันมีสุ่มไก่อยู่สองสุ่ม
อืม
ครอบอะไรไว้สักอย่างนึง
ครับ
พอจังหวะที่พี่บอยเดินเข้าไปเนี่ย กำลังจะยกสุ่มไก่ขึ้นเนี่ย กำลังจะถามหันไปถามพี่บีอ่ะพี่บี ไอ้นี่คืออะไร
อืม
พี่บีหายไปแล้วครับ
ครับ
แล้วพี่เอ่อพี่บอยเนี่ยก็เลยยกสุ่มไก่ขึ้นมันเป็นเหมือนกับ เนินขึ้นมาพี่
อืมเป็นเนินดิน
เป็นเนินดินขึ้นมาครับ
อืมอืมอืม
ผมจังหวะนั้นพี่บอยก็เลยโทรหาผมแต่ผมไม่ได้รับพี่เพราะว่าผมทำงานอยู่ช่วงตีสาม
อืม ครับ อืม
พี่บอยก็เลยวิ่งออกมาข้างหน้าซึ่งมันจะมีพวกร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงนั้น
ครับ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องตรงนี้สถานีตำรวจอยู่ตรงไหน ก็เลยโทรตามสถานีตำรวจเสร็จ
ครับ
ก็เลยมีตำรวจเจ้าหน้าที่มาก็เลยโทรแจ้งว่ามันเหมือนกับจะเป็นหลุมหลุมฝังอะไร
อ่า
เขาก็เลยมาขุดพี่
อ่า
หลุมแรกไปเจอ น้องคนที่เหมือนรูปอะพี่แต่ว่าร่างกายมันเหี่ยวหมดแล้วพี่แจ๊ค
เออ เออเออ คือโดนฝังมานาน
ใช่ครับ
สภาพมันเปลี่ยน
ใช่ครับแล้วก็อีกหลุมหนึ่งคือ
อืม อืม
พี่บีครับที่ใส่เสื้อผ้านอนอยู่ข้างในอะพี่
<laughs> แกครับ
คือตอนนั้นนะพี่บอยบอกตกใจหมดคือผมกลับมาเนี่ยตำรวจเต็มละ
อ่า เออ เออเออ
ก็เลยติดต่อทางพี่ยุทธพี่
ครับ
ตำรวจจะรู้ละว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามีคนแจ้งคนหายเอาไว้
อืม ครับ
คือตอนนั้นน่ะคือพยายามติดต่อหาพี่ยุทธครับ สุดท้ายเนี่ย ก็เลยไปจับพี่ยุทธได้
อืมอืม
ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน
อ่าอ่า
คดีข่าวนี้เป็นข่าวดังนะครับเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน
ครับ ครับ
เอ่อจับพี่ยุทธได้พี่ยุทธก็เลยสารภาพครับพี่
อ่า
ว่า คือเขามีอะไรกับผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
ที่เป็นน้องน้องคนเนี้ย
อืมอืม
เอ่อ โดยที่เมียเขาไม่รู้ แต่ตอนหลังเมียเขารู้เขาก็เลยทะเลาะกันพี่
อืม
พอทะเลาะกันเสร็จเหมือนมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น
ครับ
เมียเขาอะเผลอไปบีบคอน้องผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
แล้วพี่ยุทธอะก็เลยเอาไม้อะ ฟาดเมียไปที่ท้ายทอยพี่
อืม
สรุป
ครับ
เสียทั้งคู่พี่ตอนนั้นพี่ยุทธไม่รู้จะทำยังไงพี่ค่อยๆลากทีละศพไปขุดฝังไว้ข้างในอันนี้คือตามตามปากคำที่เขาให้การเลยนะ
ครับ
แล้วก็ฝังไว้หลังประตูเหล็กซึ่ง
อืม
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่า พี่ยุทธไม่ยอมรับโทรศัพท์เพราะเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่โรงแรมนี้
อืม
แล้วก็คือหนีไปเลยหลังจากที่เห็นภาพภาพนั้นนะครับ
อืม อืม
ครับ มันจะเป็นประมาณนี้พี่แจ๊คเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านนั้นก็คือผมจะอยู่ได้ประมาณเกือบเดือน
ครับ มิน่าล่ะ เออ
อืม
มิน่าล่ะหลังประตูเหล็กตั้งแต่แรกแล้วเอ๊ะทำไมต้องมาหายไปตรงหลังประตูเหล็กเหมือนเขาพยายามจะบอก
ใช่ครับ
เออเหมือนพยายามจะบอกจะมาชี้ว่าเนี่ยมันมันเขาอยู่ตรงเนี้ย มันต้องมีอะไรที่มันเกิดขึ้นนะอย่างสถานที่เนี้ย แล้วมันก็แล้วมันก็มีมีเกิดขึ้นจริงๆมันกลายเป็นการฆาตกรรม
ใช่พี่ ครับ ใช่ครับเป็นการฆาตกรรมแล้วก็อำพรางศพด้วย
อืม อือหือ แล้วก็ฝังไว้ ใต้เนินดินนั้นอ่ะ
ใช่เนินดินนั้นใช่พี่ก็คือฆ่าทั้งเมียตัวเองคือมีเขาไม่ได้เจตนาฆ่าพี่แจ๊ค
โอ้โห อ่า อ่าอ่าพลั้งมือ
คือเหมือนกับว่าเมียเมียเมียเขาก็คือทำร้ายกับน้องผู้หญิงคนนั้น
อืมอารมณ์โกรธ
โดยที่บีบคอจนจนอ้าจนเสียชีวิตแล้วก็เหมือนกับพี่อ่ะเขาเอาไม้ฟาดเมียให้หยุดน่ะแต่มันเผอิญไปโดนจุดสำคัญน่ะ
อืม ครับ อืม
จนทำให้เขาเสียก็คือแกก็เลยตกใจเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นก็คือต้องอำพรางก่อนเพราะเนื่องจากเขาคิดว่า
อืม อ่า อ่า
ผู้หญิงคนเนี้ยอยู่อยู่แบบน่าจะไม่มีใครรู้อะอะไรแบบเนี้ยก็เลยฝังไว้แล้วก็ตอนนั้นน่ะ
อ่า อืม
เป็นจังหวะที่โรงแรมเขาอ่ะมันไม่มีคนพักพอดีพี่แจ็ค
อืม อืม
มันก็เลยไม่มีใครเห็นว่าเหตุเกิดเหตุการณ์อะไร
โอ้โห ก่อนหน้านั้นไม่มีคนพักแล้วยิ่งเกิดเรื่องแบบเนี้ย มันก็หนักขึ้นกว่าเดิมดิ จะเหลือเหรอทีเนี้ย
ใช่พี่ ใช่พี่
เออ
แล้วผมผมไม่แน่ใจว่าโรงแต่โรงแรมนี่ยังอยู่นะพี่แต่ว่าไอ้บ้านที่มันเป็นสี่หลังข้างๆโรงแรมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขารื้อไปหรือยัง
อืม อืม อืมหรือถ้าไม่รื้อจะทำเป็นอะไรอ่ะทำเป็น ทำเป็นให้คนเข้าไปพักโห โหเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะพอทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์แล้วอ่ะมันมีการ คลายปม
ใช่ครับพี่มันเกิดขึ้นมาค่อนข้างค่อนข้างนานแล้วครับ
มันเออ มันมีการมันมีการคลายปริศนาแล้วมันก็อาจจะไปในในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะ
มันเกิดขึ้นมาค่อนข้างนาน ใช่ครับพี่
เออเพราะว่ามันสิบสิบกว่าปีสิบห้าปีสิบหกปี ก็ถือว่าก็ถือว่านาน
ใช่ครับ
ส่วนมากเอาจริงๆมาคนเข้าไปพักปัจจุบันน่ะ ไม่รู้หรอก ถูกป่ะ
ไม่รู้พี่ใช่ครับ
เออว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่ต่อให้บ้านสี่หลังนั้นยังอยู่ก็ไม่มีทางที่คนปัจจุบันจะรู้ ว่าอ๋อมันเคยมีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะ
ใช่ครับ
มันผ่านเวลามานาน
ใช่ครับใช่
เวลามันเวลามันผ่านมานานสถานที่มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ
เออแต่โรงแรมเนี้ยตัวคุณโบนัสยืนยันว่าเปิดอยู่แน่นอน
ยังเปิดอยู่ครับแล้วก็อยู่ในเอ่อใกล้ๆกับทะเลอะพี่ห่างจากทะเลประมาณสักสองร้อยเมตรได้ประมาณเนี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม อ่ะแค่นั้นพอ
แค่นั้นพอพี่แค่นั้นพอครับครับ
นะครับเออไม่ต้องระบุจังหวัดไม่ต้องระบุดีเทลไปมากกว่านี้เอาเป็นว่า อยู่ติดทะเลมันก็เหมือนกับการ ซื้อหวยแหละคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไอการไปพักอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับ
เออมันอยู่ที่ดวงคือสถานที่แห่งนี้เชื่อแต่ครับว่ามีคนไปพักสมมุติร้อยคน ก็อาจจะมีเจอบ้างแต่ไม่ได้เจอทั้งร้อยคน
อ่าครับ
เออแต่จำนวนการที่เจอเนี่ยก็ไม่รู้อาจจะเจอเก้าสิบเก้าไม่เจอคนหนึ่งหรืออาจจะเจอแค่คนเดียวไม่เจอเก้าสิบเก้ามันก็เป็นไปได้หมด
ใช่ครับ
ถูกไหม เออ
ถูกครับ
นะฮะนั่นคือเรื่องของบ้านพักสี่หลังคุณโบนัส
ครับผม
อุ้ยขอบคุณมากๆมาให้หายคิดถึงเสียง
ครับ แล้วก็พี่มดพี่แจ็คฝากนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับได้ครับ
พอดีผมผมกำลังจะทำเอ่อขายของนะครับเป็นเป็นเครื่องสำอางเอ่อของของแบรนด์ตัวเองนะครับพี่
อืม อืมอืมครับ
แล้วก็
ครับ
อยากจะฝากว่าถ้าเกิดใครสนใจก็คือเข้าไปติดตามได้ที่เพจของโบนัสเดอะโกสก็ได้ครับ
ชื่อเพจว่า
คือเป็นโบนัสเดอะโกสเลยพี่
เป็นภาษาไทย
ภาษาไทยเลยครับ
โบนัส เดอะโกส เลยนะเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงอ่ะมันที่มาที่ไปมันคือยังไง ไปจับทางเครื่องสำอางได้ไงเนี่ยจากจากดีเจเออ
คือจริงๆแล้ว ชอบความสวยความงามอยู่แล้วพี่แล้วก็เหมือนเราเราไปรู้จักเพื่อนที่เขาทำโรงงานเครื่องสำอางอยู่แล้วเป็นยี่สิบปีแล้วครับ
เออ อืม เออเออดี
แล้วก็เลยในในจังหวะที่เราป่วยด้วยเพื่อนก็เลยว่าเฮ้ยมึงควรจะหยุดทำงานได้แล้วกลางคืนอ่ะ
เออ เออเออ
เออแล้วก็เลยไปปรึกษากันเขาตอนแรกผมจะขอขายของเขาครับ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำยี่ห้อตัวเองไปเลย
อืมอืม
จะได้ไม่ไม่ต้องมาขายของเขาเพราะมันได้ได้กำไรมันได้กำไรนิดเดียว
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งถ้าไปเป็นไปเป็นตัวแทนน่ะมันมันมันเหนื่อย
อืมอืม
มันอะไรแบบเนี้ยคือมันต้องมีอะไรหลายอย่างก็คือถ้าจดทะเบียนอย.ทะเบียนตอนนี้ขอทะเบียนอย.กับ
อืม ครับ
เอ่อทะเบียนการค้าเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วถูกต้องหมดเลยพี่ครับผม
อืม อืมชื่อแบรนด์ว่าอะไร
โบนัสพัทครับ
โบนัส
พลัสครับ
พลัสบวกเหรอ
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อโอเคโบนัสพลัสนะก็จะมีพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ต่างๆนะ
ครับ ครับจะมีจะมีโลชั่นน้ำหอมอย่างเดียวพี่เป็นโลชั่นน้ำหอมอย่างเดียว
อ๋อโอเคอ่ะ
เพราะว่าไม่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 ได้มีเงินเยอะ <laughs> ทำเยอะไม่ได้เพราะช่วงจังหวะ
เออไม่เป็นไรค่อยๆทำค่อยๆเริ่มต้นไปคุณโบนัส
ครับ ครับ ครับ
อ้าวชาวแก๊ง The Ghoster ทั้งหลายใครอยากจะไปอุดหนุนคุณโบนัสนะครับสามารถเข้าไปที่เพจโบนัส The Ghost นะครับแล้วก็เข้าไปไปดูสินค้าของคุณโบนัสไปอุดหนุนกันได้นะคุณผู้ชมผู้ฟัง เอาตามความสะดวกเอาตามความสบายใจ
ฝากฝากฝากไว้ด้วยเอาตามความสะดวกครับใช่ครับผม
เอ อนะครับ
ตามความสะดวกเลยเข้าไปเข้าไปทักทายคุยกันก็ได้ครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรครับเข้าไปทักทายคุยกันก็ได้ไม่ได้ซื้อของก็ได้
อืม ได้ ได้คุณโบนัสก็ขอให้ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณโบนัสทำนะประสบความสำเร็จ
ครับผม
ขอให้สินค้าขายดีๆขอให้ของขายได้เยอะๆเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
ขอบคุณเช่นกันคุณโบนัสที่มามาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผมขอบคุณมากๆครับพี่
ขอบพระคุณครับดูแลรักษาสุขภาพนะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android